นิทานเซ็นสอนใจเรื่อง เส้นผมเส้นเดียว ในวัดเซ็นที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงลิบ ในบรรยากาศที่เงียบสงบ มีกลิ่นหอมของดอกไม้ และต้นสนผสม กับอากาศเย็นที่พัดผ่าน อาจารย์เซ็น ผู้มีวิชาและปัญญาลึกซึ้ง เรียกศิษย์คนหนึ่งชื่อ เคนชิน มาหา ท่ามกลางความเงียบสงบ อาจารย์พูดขึ้นว่า เคนชิน วันนี้ข้าจะมอบภารกิจให้เจ้า เจ้าเดินทางไปหมู่บ้าน ใกล้เคียง เพื่อขอรับบริจาคเงิน มาใช้ซ่อมแซมวัด เคนชินผู้เป็นศิษย์หนุ่มขยัน และซื่อสัตย์ พยักหน้ารับคำสั่งจากอาจารย์ ด้วยความมุ่งมั่น ที่จะทำหน้าที่ให้สำเร็จ แม้ว่าเขาจะยังขาดประสบการณ์ ในเรื่องการติดต่อกับผู้คน แต่เขาก็เตรียมตัวออกเดินทางในทันที อาจารย์เซ็นยิ้ม และพูดเสริมว่า เจ้าจงใช้ปัญญาและความใจเย็น ในการเจรจากับผู้คน เมื่อเจออุปสรรคก็ต้องไม่ลืมที่จะใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหา เคนชินเริ่มเดินทางในเช้าตรู่ไปตามทางภูเขาที่เต็ม ไปด้วยความท้าทาย ระหว่างทางมีทั้งฝนตกบ้าง แดดแรงบ้าง แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ เขาผ่านหมู่บ้านเล็กๆ หลายแห่ง และได้พบกับคนหลากหลายรูปแบบ บางคนให้การต้อนรับ ด้วยความสุภาพ และบริจาคเงินเล็กน้อย บางคนให้ข้าวสาร และอาหารแห้ง บางคนก็เพียงแค่ส่ายหัว และปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ขณะที่บางคนกลับแสดงท่าทางรังเกียจ ขอโทษนะครับ ข้าไม่สามารถช่วยได้ตอนนี้ คนหนึ่งบอก เคนชินรู้สึกผิดหวัง แต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ เขายังคงเดินหน้าต่อไป เมื่อเคนชินมาถึงหมู่บ้านใหญ่ที่สุดในเขต เขามองเห็นคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่มีสวนดอกไม้และต้นไม้ที่ดูแลอย่างดี เขารู้สึกว่าที่นี่อาจจะเป็นโอกาสในการขอความช่วยเหลือจากผู้มีทรัพย์สิน เศรษฐีในหมู่บ้าน เป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุด เขามีชื่อเสียงในเรื่องความมั่งคั่ง แต่ก็มีคำเล่าลือว่า ท่านนั้นเป็นคนที่ขี้เหนียว และไม่ค่อยยอมช่วยเหลือใคร เคนชินเดินไปที่ประตูบ้าน และขอให้บ่าวรับใช้พาไปพบเศรษฐี หลังจากที่เศรษฐีรับรู้ว่าคนที่มาหาคือศิษย์จากวัดเซ็น ท่านเศรษฐีก็ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ข้าให้เจ้าหนึ่งเส้นผม เจ้าจะเอาไหม เคนชินไม่ได้แสดงท่าทางตกใจ หรือไม่พอใจ แต่กลับยิ้มอย่างสงบและกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพ ข้าเข้าใจว่า ท่านอาจจะคิดว่าไม่สามารถช่วยได้มากนัก แต่ข้าเชื่อว่า ความเมตตาไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ข้าจะเก็บเส้นผมเส้นนี้ไว้ เป็นสัญลักษณ์ของความกรุณาของท่าน เศรษฐีเริ่มรู้สึกถึงความละอายใจที่ตัวเองไม่ได้ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ เห็นได้ชัดว่าคำพูดของเคนชินมีความหมายลึกซึ้ง เขารู้สึกถึงความสำคัญของการให้แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย เศรษฐีเริ่มครุ่นคิดเกี่ยวกับคำพูดของเคนชินในที่สุด เขาก็ถอนหายใจและพูดขึ้นว่าเจ้าชนะใจข้าแล้ว ข้าจะบริจาคเงินให้วัด เขาบอกกับบ่าวรับใช้ ให้นำเงินจำนวนมาก มาให้เคนชิน บ่าวรับใช้มองดูเศรษฐีอย่างตกใจ และสงสัยว่าทำไมเศรษฐีถึงเปลี่ยนใจอย่างรวดเร็ว เคนชินรู้สึกขอบคุณ และกล่าวว่า ข้าขอขอบพระคุณท่าน จากใจจริง ข้าจะนำเงินนี้ไปช่วยซ่อมแซม วัดตามที่ท่านปรารถนา ในเวลานั้น ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ต่างรู้สึกทึ่ง และเคารพในความเข้าใจของเศรษฐีหลายคนเริ่ม มีความคิดที่จะร่วมบริจาค เพราะเห็นความเมตตาของเศรษฐี เคนชินกลับมาที่วัด พร้อมเงินบริจาคจำนวนมาก เขาเข้าไปกราบอาจารย์เซน และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง อาจารย์เซนนั่งฟัง ด้วยความเงียบสงบ และยิ้มอย่างพอใจ เจ้าทำได้ดีแล้วเคนชิน อาจารย์กล่าว ไหวพริบช่วยเปลี่ยนจิตใจ คนได้มากกว่าคำพูดหว่านล้อม เคนชินยิ้มอย่างอ่อนโยน และตอบว่า ข้ารู้แล้วอาจารย์ บางครั้งสิ่งเล็กน้อย สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ข้าจะจดจำคำสอนของท่าน อาจารย์เซนพูดเสริมว่า จำไว้ว่า ชีวิตก็เหมือนเส้นผมเส้นเดียว แม้จะดูเล็กน้อย แต่หากใช้ให้ถูกวิธี มันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เคนชินรู้สึกได้ถึงการเติบโตในจิตใจของเขา เขาก้มกราบอาจารย์ และลุกขึ้นเดินกลับไปยังเส้นทางของเขา ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คติสอนใจ ชีวิตก็เหมือน เส้นผมเส้นเดียว บางครั้ง เราอาจพบคนที่ขี้เหนียว แต่ถ้าเราใช้ไหวพริบและปัญญา เราอาจเปลี่ยนจิตใจพวกเขาได้ การโน้มน้าวใจ ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดมากมาย บางครั้งการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงหัวใจของผู้คนได้ อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เพราะมันอาจนำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า แล้วคุณเคยใช้ไหวพริบเพื่อเปลี่ยนใจคนอื่นได้หรือไม่ นิทานเซ็นสอนใจเรื่อง สุนัขเฝ้าประตู ชายหนุ่มเดินทางมาตลอด หลายวันจากเมืองที่อยู่ไกล เขาต้องเดินผ่านทุ่งหญ้ากว้าง ป่าทึบ และข้ามภูเขาสูงชัน จนรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างสุดขีด ความหิวและความเหนื่อยล้า สะสมจนเขารู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่สามารถ เดินต่อไปได้ไกลกว่านี้ แต่ในที่สุดเขาก็มองเห็นหมู่บ้านหนึ่งอยู่ท่ามกลาง ทุ่งหญ้ากว้าง หมู่บ้านนั้นมีบ้านเรือน ที่ดูเงียบสงบ และกลิ่นของดอกไม้ และหญ้ากลิ่นหอมโชยมา ชายหนุ่มจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปพักที่หมู่บ้านนั้น และหาทางคลายความเหนื่อยล้า เมื่อชายหนุ่มเดินใกล้ถึงประตูหมู่บ้าน เขาก็เห็นสุนัขหลายตัว ยืนขวางทางอยู่ที่ประตูทางเข้า สุนัขเหล่านั้นดูดุดันมาก และมีท่าทางที่คุกคาม แม้ว่าพวกมันจะไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนจะพร้อมที่จะพุ่งตัวไปที่ใคร ก็ตามที่เดินเข้ามาใกล้ ชายหนุ่มชะงักและหยุดเดิน เขารู้สึกแปลกใจ และไม่แน่ใจว่าเขาควรทำอย่างไร เขามองไปที่สุนัขเหล่านั้นที่เห่าคำราม และส่งเสียงออกมา ท่าทางมันดูเหมือนจะไม่ยอมให้ใครผ่านประตูไปได้ ชายหนุ่มเดินไปหาชาวบ้านที่ยืนอยู่ใกล้ๆ และถามด้วยเสียงที่ลังเลว่า ทำไมสุนัขเหล่านั้นถึงขวางทางคนที่จะเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านคนหนึ่งยิ้มให้กับชายหนุ่ม ก่อนจะตอบว่า สุนัขเหล่านั้นเป็นผู้พิทักษ์หมู่บ้านของเรา มันไม่ใช่แค่สุนัขธรรมดา แต่เป็นตัวทดสอบสำหรับทุกคนที่ต้องการเข้ามา ชายหนุ่มฟังแล้วรู้สึกสงสัย และถามต่อไป ทดสอบอะไร ชาวบ้านมองไปที่สุนัข และกล่าวว่า พวกมันต้องการอาหาร จากผู้ที่ต้องการเข้าไปในหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่แค่การให้อาหาร พวกมันต้องการทดสอบความสามารถในการคิดของคนที่เข้ามา ว่ามีไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ในการจัดการกับสถานการณ์หรือไม่ ชายหนุ่มรู้สึกท้อแท้เล็กน้อย เขาไม่มีกระเป๋าอาหาร หรือสิ่งใดที่สามารถให้สุนัขเหล่านั้นได้ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขานั่งคิดในใจ ถ้าหากสุนัขต้องการอาหาร แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องให้มันจริงๆ เสมอไป เราอาจจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหานี้ก็ได้ ชายหนุ่มตัดสินใจที่จะลองใช้ไหวพริบ เขายืดแขนไปที่กระเป๋าของตัวเอง เหมือนจะหยิบอะไรออกมา แต่เขารู้ดีว่ากระเป๋าของเขาว่างเปล่า ไม่มีอาหาร หรือสิ่งใดที่จะทำให้สุนัขพอใจ เขาหยิบมือออกมา และทำท่าทางเหมือนกับว่าจะหยิบอาหารออกจากกระเป๋า เขาทำท่าจับอาหาร แล้วโยนมันไปทางข้างๆ ที่อยู่ใกล้พุ่มไม้ การเคลื่อนไหวของเขาเป็นไปอย่างสมจริง จนสุนัขเริ่มขยับตัว และมองตามการเคลื่อนไหวของมือชายหนุ่มอย่างสนใจ ทันใดนั้น สุนัขทั้งหมดพุ่งตัวไปที่ทิศทางที่ชายหนุ่มแสร้งทำการโยนอาหารไป พวกมันวิ่งไปที่พุ่มไม้ที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากดินและใบไม้ ชายหนุ่มเห็นพวกมันค้นหาทั่วทั้งพื้นที่ และมีท่าทีเชื่อว่าอาหารนั้นถูกโยนไปที่นั่น เขารู้สึกยิ้ม และเดินผ่านประตูหมู่บ้านไปอย่างเงียบๆ ไม่ถูกสุนัขขัดขวาง เมื่อชายหนุ่มเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เขามองไปที่ชายชราที่ยืนมองเหตุการณ์ ทั้งหมดจากไกลๆ ชายชราหัวเราะเบาๆ และกล่าวว่า เจ้าผ่านบททดสอบแล้ว ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาชายชรา ด้วยความสงสัยและถามว่า บททดสอบ ข้าทำแค่ใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ชายชรายิ้ม และตอบว่า ใช่ การทดสอบไม่ใช่แค่การให้ของกินแก่สุนัข แต่เป็นการทดสอบความสามารถ ในการคิดและการใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาของเจ้าด้วย ชายหนุ่มยิ้ม และเริ่มเข้าใจว่าบททดสอบที่แท้จริงของหมู่บ้านนี้ไม่ได้อยู่ที่การมีอาหาร หรือสิ่งของ แต่เป็นการทดสอบความสามารถในการใช้สติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาแม้แต่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะยากลำบาก เขาตระหนักว่าบางครั้งการใช้ไหวพริบและวิธีคิดที่แตกต่าง จะช่วยให้เราก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิตได้ดีกว่าการใช้กำลังหรือพยายามหลีกเลี่ยงปัญหา การใช้ไหวพริบมีค่ากว่าการใช้กำลัง เขาคิดในใจ ขณะมองไปที่ชายชราด้วยความเคารพ และขอบคุณ ข้อคิดสอนใจ หนึ่ง การใช้ไหวพริบ และความคิดสร้างสรรค์ อาจช่วยให้เราก้าวข้ามปัญหาที่ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคใหญ่ได้ สอง ในการเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรค การใช้ความคิดที่สร้างสรรค์ และไหวพริบอาจจะนำไปสู่ทางออกที่เราคิดไม่ถึง สาม การคิดนอกกรอบ และไม่ยึดติดกับวิธีการแบบเดิมๆ ช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ สี่ เมื่อเผชิญกับความท้าทายในชีวิต อย่าลืมว่าการใช้สติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างมั่นใจ นิทานเซ็นสอนใจเรื่องเงาสะท้อนในถ้วยชา ณ เชิงเขาอันเงียบสงบ มีวัดเซ็นเก่าแก่ตั้งอยู่ วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ฝึกจิต และเรียนรู้ปัญญาของเหล่าศิษย์ผู้แสวงหาธรรมในทุกๆวัน อาจารย์ผู้เฒ่าจะนั่งจิบชาและสนทนากับเหล่าลูกศิษย์ใต้ศาลาไม้เก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาสามารถมองเห็นทิวเขาอันงดงาม และแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอยู่เบื้องล่าง เรน ศิษย์หนุ่มผู้มาก ความขยันขันแข็ง แต่ยังเต็มไปด้วยความสับสนในใจ เขาฝึกฝนธรรมะมาหลายปี แต่จิตใจยังคงไม่สงบ มีสิ่งหนึ่งที่คอยรบกวนจิตใจของเขาอยู่เสมอ นั่นคือ ความกลัว เขามักกลัวอนาคต กลัวความล้มเหลว และกลัวว่าสิ่งที่เขาทำจะไร้ความหมาย วันนั้นเป็นเวลายามเย็น แสงสีส้มของอาทิตย์ ทอดยาวผ่านขุนเขา เรนเดินขึ้นบันไดหิน ของวัดด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เมื่อมาถึงศาลาน้ำชา เขาพบว่าอาจารย์ของเขากำลังนั่งสงบนิ่งอยู่ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง อาจารย์ถามด้วยน้ำเสียงนุ่ม เรนถอนหายใจ ข้ายังคงหวาดกลัว ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ข้าก็ไม่อาจปล่อยวาง ความกังวล และความหวาดกลัวได้ อาจารย์พยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะรินชา ใส่ถ้วยของเรน และเลื่อนให้เขาดื่มสักหน่อยเถิด เรนรับถ้วยชามาอย่างระมัดระวัง เขาจ้องมองลงไปที่น้ำชา และทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นเงาของงูตัวหนึ่งเลื้อยอยู่ในถ้วย ดวงตาของเขาเบิกกว้าง หัวใจเต้นรัว ร่างกายของเขาแข็งทื่อ มือของเขาสั่นเล็กน้อย เหตุใดงูจึงอยู่ในชาของข้า ความคิดนี้แล่นเข้ามา ในหัวของเขาทันที เรนแทบจะโยน ถ้วยชาออกจากมือ แต่เขาพยายามควบคุมสติ จ้องมองเงานั้นให้แน่ชัด มันยังคงขยับไหวไปมา เหมือนกับว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ภายในถ้วย เขาเริ่มหายใจถี่ขึ้น ความหวาดกลัวครอบงำจิตใจของเขา แต่ในขณะเดียวกัน เสียงของอาจารย์ก็ดังขึ้นเบาๆ จงมองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรนค่อยๆ เงยหน้าขึ้น สายตาสำรวจสิ่งรอบตัว และในที่สุด เขาก็พบที่มาของเงาลึกลับนั้น ที่หน้าต่างของศาลาน้ำชา มีเถาวัลย์เส้นหนึ่งห้อยลงมา มันแกว่งไหวตามสายลม และเงาของมัน ทอดลงไปในถ้วยชา ทำให้ดูเหมือนมีงูอยู่ภายใน เรนถอนหายใจแรง รู้สึกโล่งใจ เขาหัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะกล่าวว่า ข้าคิดว่ามันเป็นงู เพราะข้าหวาดกลัวเกินไป ข้าตัดสินไปแล้ว โดยไม่ได้พิจารณาให้ถี่ถ้วน อาจารย์เซนพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะถามว่า แล้วเจ้าคิดว่าในชีวิตของเจ้ามีสิ่งใดอีกบ้าง ที่เจ้าตัดสินไป เพียงเพราะความกลัว เรนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง เขาครุ่นคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาเคยกลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะกลัวความล้มเหลว เขาเคยกลัวคำพูดของผู้อื่น และปล่อยให้มันมามีอิทธิพลกับจิตใจของเขา เขาเคยกลัวที่จะออกเดินทาง เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกสิ่งที่เขากลัว ล้วนมาจากความคิดของเขาเอง เรนพยักหน้าอย่างเข้าใจ ข้าเข้าใจแล้วอาจารย์ ข้าปล่อยให้ความกลัวครอบงำ ข้าเห็นภาพลวงตา และเชื่อมั่นในมันแทนที่ จะมองลึกลงไปถึงความจริง อาจารย์เซนหยิบถ้วยชาของตน ขึ้นมาจิบช้าๆ ก่อนจะกล่าวว่า ไหวพริบและปัญญาที่แท้จริง คือการกล้าที่จะมองสิ่งต่างๆ อย่างละเอียดและรอบคอบ แทนที่จะหวาดกลัวกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ เรนเงยหน้ามองอาจารย์ ด้วยความเลื่อมใส เขารู้สึกว่าในวันนี้ ความคิดของเขาเปลี่ยนไป เขามองไปที่เถาวัลย์ที่ห้อยลงมา และเงาสะท้อนในถ้วยชาอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป เขายิ้มออกมา และกล่าวอย่างมั่นใจ ข้าจะใช้สติและปัญญาในการเผชิญหน้ากับความกลัวของข้า อาจารย์พยักหน้า และกล่าวทิ้งท้ายว่าชีวิตก็เหมือนเงาสะท้อนในถ้วยชา บางครั้งเราหวาดกลัว สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง และเมื่อเรากล้าที่จะมองมันอย่างถ่องแท้ เราจะพบว่าความจริงไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิด เรนยิ้ม รับถ้วยชาขึ้นมาดื่มอีกครั้ง คราวนี้ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสงบ และปลอดจากความกลัวที่เคยมี ข้อคิดสอนใจ หนึ่ง ความกลัวส่วนใหญ่ มักเกิดจากสิ่งที่เราไม่เข้าใจ แต่เมื่อเราใช้สติและปัญญาเพื่อพิจารณา เราจะพบว่าความจริงอาจไม่น่ากลัว อย่างที่เราคิด สอง อย่าปล่อยให้จิตใจของเราหวาดกลัว สิ่งที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ สาม ความกลัวบางครั้งเกิดจากการตีความผิดของเราเอง การใช้สติและสังเกตอย่างละเอียด จะช่วยให้เรามองเห็นความจริงที่แท้จริง สี่ เมื่อเผชิญกับความกังวล หรือสิ่งที่ดูน่ากลัว จงหยุด ตั้งสติ และพิจารณามันอย่างถี่ถ้วน ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะกลัวหรือไม่ แล้วคุณเคยมีประสบการณ์ที่กลัวอะไรบางอย่าง เพราะเข้าใจผิดหรือไม่ แล้วคุณได้บทเรียนชีวิตอะไรกับตัวเองบ้าง